แล้วนะเป็นเอาฤดูอะไรดีเอาเป็นฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ผลิแล้วกันเพราะว่าเริ่มซีซั่นใหม่เนาะ เมืองที่เราจะเข้าตอนนี้นะก็คือคอปเปอร์เดลนะเพื่อนๆมันเป็นเมืองที่มากับซิมภาคนี้เนาะเรามีเงินอยู่ 20,000 บาทตอนนี้เราจะเข้าที่ไหนดีบ้านที่ไหนดี เราจะเอาแบบไม่โกงไม่อะไรเลยแล้วกันแล้วผมนะครับไม่ใช่แบบว่าเป็นแนวสร้างบ้านนะไม่ใช่แบบว่าพวกแบบสาย builder อย่างนี้นะผมเป็นสาย gameplay เนาะผมก็จะเลือกบ้านที่เขาให้มาเลยละกัน มาแล้วโอเค ว่าวันหยุดพักร้อนชั้นเรียนจะเริ่มในอีก 24 ชั่วโมงเนาะเรามาดูกันก่อนว่าบ้านมีอะไรบ้าง บ้านที่เขาให้มานะเพื่อนๆก็จะมีเตียง2เตียงเนาะ มีห้องน้ำมีเป็นแบบที่อาบแบบฝักบัวมีชักโครกมีซิงค์มีตู้เย็น มีทีวีให้เครื่องเล็กๆเครื่องนึงเหลือเวลาอีกประมาณ24ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเราลองไปดู แถวๆบ้านกันก่อนนะ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือสวนสนุกเหรอ อันนี้คือบ้านเราตั้งใกล้สวนสนุกมากเลยเหรอเพื่อนๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มีแบบว่าหากบหาอะไรไหมอ่ะ เราจะเริ่มต้นจาก0 บาทเลยแล้วกัน เราจะเริ่มต้นจาก0 บาทเลยนะเพื่อนๆเซต ตกปลาไว้ก่อน แล้วเราก็หา โดมินิกไฟเลสโทรมาว่ายังไงอ่ะคุณเคยไปที่ Black Spy Outpost บนบาดูหรือยังบาดูนี้น่าจะเป็นภาค Star Wars เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปโอกาสหน้าแล้วกัน เราไปตกปลาไว้ก่อน แล้วเราไปหากบหาเขียด มีที่ขุดไหมอ่ะ นี่อันนี้อะไรอ่ะมีนกด้วยนกมันขี้เหรอหรืออะไรอ่ะ มันขี้หรือว่ามัน หรือว่าดินหินจะถล่ม สิ่งที่เขาให้มานะเพื่อนๆก็จะมีแค่หนังสือการบ้านอันเดียวเลย โอเคมีเพื่อนๆมาหาเราการต้อนรับสู่บ้านหลังใหม่เรามาดูสิ มีคนมาหา ชวนเพื่อนบ้านเข้ามา ชื่ออะไรอ่ะ จาเน่ไพลส์ กับคนนี้ชื่อ มาเซลไพลส์น่าจะเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ อาชฮาโจโทรมาเขาบอกว่าไงสวัสดีฉันอาชนะยินดีต้อนรับสู่คอปเปอร์เดลฉันอยากจะอาสาแนะนำสิ่งเจ๋งๆน่าทำในเมืองนี้ให้คุณน่ะเช่นการไปบุกพลัมไบคืออะไรอ่ะพลัมไบเพียจะเป็นไรไหมถ้าอีก 2-3 วัน ฉันจะ มาถามไถ่คุณว่าคุณคุ้นเคยกับที่นี่หรือยังฟังดูดีเลยฉันขอไม่บล็อกเบอร์นี้ละกันโอเค เราจะได้เป็นเพื่อนกับเขาเนาะเขาจะได้แนะนำเราว่าเราควรทำอะไรยังไงต่อไปไงเพื่อนๆ โอเค หลังจากที่เข้าห้องน้ำเสร็จเนาะเดี๋ยวเราต้องเตรียมอะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้มันแบบเขียวก่อนเนาะมากินด้วยกันแล้วกันจะได้แบบ นั่งกินข้าวด้วยกัน สังคมจะได้ขึ้นด้วย มานั่งกินตรงนี้ได้ไหมอะโอเคมานั่งคุยกันดีกว่ามีเก้าอี้2ตัวเพื่อนๆเนี่ยมีแค่จานี่ที่ได้นั่งส่วนมาเซลไม่ได้นั่งนะ เดี๋ยวเราต้องหาเงินก่อนด้วยการ ตกปลาขุดนู่นขุดนี้ก่อนแล้วค่อยซื้อเก้าอี้ให้มาเซลนั่งด้วยแล้วกันเนาะ เผื่อเขาจะมาบ้านเราบ่อยๆไงอาจจะเป็นเพื่อนบ้านที่โอเคไงหลังจากที่เราปล่อยให้เขา รู้จักกันไปสักพักแล้วนะเราก็จะ เก็บกวาดก่อนทำความสะอาดล้างจานก่อนนะ อันนี้เราเก็บใส่ตู้เย็นได้ไหมอ่ะไว้กินรอบหน้าเหลือตั้ง5จานเนี่ยเพื่อนๆ เก็บใส่ได้ไหม เจ้าบ้านที่ดีอุ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะ เขาจุ๊บกันหรอ เขาเป็นวัยผู้ใหญ่อะเนาะ นะอันนี้คือใครอะ ตาลุงคนนี้คือใครอะเพื่อนๆ เดนนิสคิมชายวัยชรา เขาจะไปไหนอะ เดินผ่านบ้านเรา แถวนี้มันมีอะไรบ้างก็ไม่มีอะไรนะก็มีแค่มานั่งเขามานั่งตรงนี้หรอไหนดูซิ แค่เดินผ่านเฉยๆแล้วคนนี้คือใครนี่ไงอาซาโจนี่ไงคนนี้ไงคนที่เขาโทรหาเราอะเราดูซิว่าสิ่งที่เราต้องทำคือยังไง ร่วมทำ challenge กางแขนตัวทีอันนี้คือต้องทำยังไงเดี๋ยวขออ่านก่อน Click on a teen sim performing a T-pose and select to join T-pose challenge social เรามาดูซิว่าโทรศัพท์มีอะไรใหม่ๆบ้าง ก็สิ่งที่เขา add มาเนาะก็มี Trendy มี Trendy เนาะเพื่อนๆมี Social Bunny นะเท่าที่เห็นได้แบบชัดๆความบันเทิงมีอะไรบ้างมีท่องเว็บมีเล่นเกมเหมือนเดิมซื้อของขวัญเลือกซื้ออันนี้ของ Propsy ก็มีเหมือนเดิมปล่อยประกาศหาเพื่อนร่วมห้อง อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะ ก็น่าจะโอเคเหมือนเดิมหมดสิ่งที่เพิ่มมานะเพื่อนๆก็มี Trendy เราดูซิว่า Trendy ทำอะไรได้บ้างมี ตรวจสอบกระแสล่าสุดตรวจสอบยอดผู้ติดตามเกี่ยวกับ Trendy เลือก ดูสินค้าใน Trendy เราดูตรวจสอบกระแสก่อนว่า ช่วงนี้เขาฮิตอะไรกันเนาะ เขาบอกว่าเทรนโบโฮกำลังแบบมาแรงมากเลยตอนนี้ เราดูซิว่าทำอะไรได้อีกตรวจสอบยอดผู้ติดตามมี1คนเหรอ Having more followers help with promoting look and influencing fashion trend เขาให้เราไปแบบว่าเหมือนแบบไปโปรโมทเสื้อผ้าอะไรเงี้ยถึงจะมีคนติดตามเนาะดู Social Bunny สิ เปิดแอป Social Bunny ผู้ติดต่อมีเอาอาร์ชฮาโจก่อนเนาะเป็นเพราะว่าเป็นวัย teen เหมือนเราเนาะ เราดูซิว่าทำอะไรได้บ้างโพสอะไรสักอย่างติดแท็กใครสักคนส่งข้อความเราโพสอะไรสักอย่างได้ไหมอะทำอะไรได้ไหมตอนนี้ไม่ได้ เพื่อนมีนี้มีข้อความใหม่มีอะไรบ้าง อันนี้คือเราส่งหาเขาเนาะเดี๋ยวเรารอดูว่าเขาจะส่งอะไรหาเรา อันนี้คือส่งข้อความที่ตอบเนาะ ฟีสอันนี้ก็ยังไม่ได้ ติดแท็กซิมคืออะไรอ่ะ ยังเรามีตัง0 บาทอยู่นะเพื่อนๆ ตอนนี้เราไม่รู้ว่าจะหาเงินยังไง เราหาโดยวิธีการตกปลาก่อนละกัน เพราะตอนนี้เราไม่มีเงินเลยไง แบบจนไง เห็นเขาบอกว่า เห็นเพื่อนๆเขาบอกว่า ถ้าไปโรงเรียนนะ เราต้องเหมือนแบบว่าเสียเงินซื้อข้าวด้วยนะเพื่อนๆเราได้ปลาอะไรบ้าง ปลาแบสโอเค ได้ปลาแบสมา1ตัว โอเค เลื่อนระดับเป็นระดับ2แล้ว ตกปลาระดับ2แล้วนะเพื่อนๆ ของเหลือมากินต่อแล้วกัน ปลาแบส เราแช่ตู้เย็นได้ไหมอะเพื่อนๆ หรือเราขาย23 simoleon อยู่นะเพื่อนๆ ขายก่อน ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ โอเค เราไปดูสิว่าเราจะไปที่ไหนต่อ ไปดูแบบพื้นที่แบบแถวบ้านก่อนละกันนี่ว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้าง อันนี้คือเทศกาลฟุตบอล team sport day ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกการเตะบอลเนาะ พวกกีฬา พวก sport day ก็คือแบบ กีฬาสีอะไรอย่างงี้ปะ feel ประมาณนั้นเนาะ อันนี้ cheerleading team sport day อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ cheerleader ซึ่งเรานะเพื่อนๆ เราจะไปเป็นลงกีฬาแล้วกันว่าเราจะมีอะไรบ้าง ส่วนวันเสาร์จะมีงาน prom เนาะ ตั้งแต่1ทุ่มจนถึง5ทุ่ม เราดูก่อนว่ากีฬามีตั้งแต่กี่โมง5โมงเย็นจนถึง4ทุ่ม ส่วนเชียร์ลีดเดอร์5โมงเย็นจนถึง4ทุ่มโอเค เราไปชมละแวกบ้านเราก่อน ว่าแถวบ้านเรามีอะไรบ้างนะเพื่อนๆโอเค อันนี้ก็คือละแวกบ้านที่เรามาอยู่นะ โรงเรียนของเราจะอยู่ตรงไหน อาจจะอยู่ตรงนี้ โรงเรียนมัธยมคอปเปอร์เดลจะอยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้คือหอประชุมเนาะ อันนี้ Rock Ridge High ส่วนโซนที่เราอยู่จะเป็นอยู่ Plum Bike Cove อันนี้คือส่วนที่เราอยู่นะครับ จะมี Hillside Haven อันนี้จะเป็นบ้านเช่าเนาะ อันนี้เป็น Trotter Park จะเป็นสวนสาธารณะ อันนี้ อ๋อ นี่ง่ายจะเป็นบ้าน Price เขาอยู่ตรงนี้เนาะ ห่างจากเราไป 2 ช่วง อันนี้ก็จะเป็นสวนสนุกเนาะ มันไปได้อยู่นะ เคยเห็นเพื่อนเขาไปอยู่ อันนี้จะเป็นพื้นที่ว่างสำหรับคนอยากเล่น challenge แบบมีเงิน0 บาทแล้วไม่มีบ้านอยู่พื้นที่เปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตรงนี้มีบ้านของใคร Place Court ใส่ชุดเขียวๆเนี่ย มันเหมือนแบบว่ามีเห็นแบบเป็นรูปเขากินชาไข่มุกอยู่ปะ ที่เป็นแบบรูปโปรโมทอ่ะ อันนี้เป็นหอสมุดเหมือนกันเนาะ มือสองและชานมไข่มุก อันนี้เป็นร้านชานมไข่มุกเนาะ อันนี้เขาเรียกว่า Prescott Square เนาะเพื่อนๆ อันนี้บ้านของใคร บ้านฮาโจ แต่เราไปดูร้านชาไข่มุกก่อนดีกว่า ว่ามันมีอะไรบ้าง โอเค และนี่เราก็มาถึงร้านชานมไข่มุกแล้วนะเพื่อนๆ เราไปดูซิว่า มันทำอะไรบ้าง About Fashion Look ตอนนี้คือ Knox Greenberg Knox Greenberg คนนี้เขาเป็นคนที่อยู่ภาค Eco Lifestyle ไหมเพื่อนๆ ที่เป็นแบบหัวหน้า ชื่อฮิวโก้วิลคาเลียนผู้คลั่งไคล้แฟชั่นเนาะเข้ามาทำอะไรอ่ะเขามาสั่งชานมไข่มุกเหรอ ไหนไหนไหนอันนี้คือชานมไข่มุกเหรอเพื่อนๆ อันนี้คืออะไรอ่ะ ชานมช็อกโกแลต ตอนนี้เราดูเขาไปก่อนนะเพื่อนๆ เพราะเราไม่มีตังค์ อันนี้อะไร ชานมเผือกใส่ไข่มุก มีชานมเผือกด้วยนะเพื่อนๆ มีคอมพิวเตอร์ให้เล่นด้วยนะเพื่อนๆ สำหรับคนอยากเล่น challenge 0 บาทได้เลยนะเนี่ย แบบดูแบบครบอะ มาเต้นเนาะ ก็จะเป็นแบบที่เต้นแบบ อยู่ชั้น2อะไรเงี้ย ดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้เป็นพ่อมดหรือเปล่าเพื่อนๆ เท่าที่จำได้นะ น่าจะเป็นพ่อมดนะ เราทำความรู้จักเขาไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โหเขาแบบเมินเราอ่ะเพื่อนๆ เขาเมินเราอ่ะ เรามาลองเล่นเกมอยู่ที่ตรงนี้ดูสิ คือตอนนี้แบบน้องแบบง่วงไง5 ทุ่มแล้ว พรุ่งนี้ไปโรงเรียนกี่โมง ไปโรงเรียน8 โมงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรากลับบ้านสักประมาณตี 1เพื่อจะกลับไปนอนแล้วกัน แล้วตอนนี้เรานั่งเล่นเกมก่อน เอาความสนุกให้มันเต็มก่อนนะ นี่เราอยากรู้จักกับเพื่อนคนนี้มากเลยอ่ะ ดูน่ารักอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะ มอลลี่ นางน่ารักนะเพื่อนๆ นางน่ารักนะ Wow, that sim is irresistible. James has a major crush on Molly. หืมน้องเจมส์แอบชอบมอลลี่เหรอ กดคำสั่งเป็นดิ อุ้ยแรงนะ ถามเรื่องการวูฮูเคยวูฮูไหมอ่ะ ลองถามดูสิ มอลลี่เคยวูฮูไหม
Nope.
ถามคนที่ชอบนี่นะ ถามคนที่ชอบเนี่ยนะว่าเคยวูฮูไหม <laughs> อันนี้ใครสั่งอ่ะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆ ทำไมมันเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้คือใครสั่งอ่ะ ทำไมมันทำมาเยอะขนาดนี้ ขอสักอันได้ไหมอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแหละ ทำมาเผื่อเยอะ ขอกินด้วยนะ มอลลี่เราขอนั่งด้วยนะ มอลลี่เป็นอะไรอ่ะเมื่อกี้ ดูชานมไข่มุก มีแบบเคี้ยวเคี้ยวนิดนึงด้วยนะ ดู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  ดูดูดูน้องเคี้ยวน้องเคี้ยวอ่ะ น่ารักมากเลย น้องเคี้ยวไข่มุกด้วยอ่ะ แล้วพลังงานก็ไม่ได้ขึ้นเยอะนะเพื่อนๆ พลังงานความหิวอ่ะ ดูดิ กินเสร็จปวดฉี่ด้วย ฉี่ก่อนนะ ขั้นตอนแรก อ่ะ ตอนนี้ตี 1แล้ว ตี 1กว่าแล้ว ให้น้องฉี่ก่อน แล้วให้น้องกลับบ้านนอนดีกว่า อ่ะ แล้วเราจะกลับบ้านพร้อมไปเรียนกันในวันพรุ่งนี้เพื่อนๆ จะเจอเพื่อนคนไหนบ้าง และเจอคุณครู คนไหนบ้าง ดูน้องเนาะ น้องง่วงแล้วอะ่ะ เดี๋ยวพาน้องไปนอนก่อน กลับบ้านได้แล้ว ดูสิ น้องหงอยเลยอะ่ะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าพรุ่งนี้น้องจะเจอเพื่อนใหม่กี่คน